Cyber C.A.T บุกเชียงรายร่วมปกป้องเยาวชนไทยจากภัยไซเบอร์ ตำรวจไซเบอร์ได้จัดกิจกรรมเชิญคนไทย Strike Back โต้กลับภัย call center ตามโครงการ Cyber C.A.T หรือ Cyber Children Assistance Team เพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยไซเบอร์ และภัยจากแก๊ง call center ให้กับครู และนักเรียนในจังหวัดเชียงราย ณ โรงเรียนป่าแดดวิทยาคม โดยมีกิจกรรมให้ความรู้พร้อมติดตั้งแอปพลิเคชัน Cyber Check ให้กับคุณครูและนักเรียนจำนวนกว่า 600 คน สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ มีการนำทีมโดยพันตำรวจเอกคมสันมีภักดีผู้กำกับการ 4 บกสอท 4 มุ่งมั่นให้ความรู้ด้านการป้องกันภัยจากสื่อออนไลน์ และภัยจากการหลอกลวงผ่านระบบ call center การบรรยายในครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่การเรียนและการให้ความรู้แก่เยาวชน เกี่ยวกับการตรวจสอบและป้องกันภัย จากการถูกหลอกลวงผ่านช่องทางออนไลน์ รวมถึงวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Cyber Check ที่จะช่วยให้คุณครูและนักเรียน สามารถตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์และบัญชีธนาคาร ที่มีความเสี่ยงจากแก๊ง call center และมิจฉาชีพได้อย่างง่ายดาย ในฐานะส่วนหนึ่งของโครงการ Cyber C.A.T ที่มีเป้าหมายในการสร้างสรรค์และรับรู้ รวมถึงปกป้องเยาวชนจากภัยไซเบอร์พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้ว่า การสร้างความรู้ให้กับเยาวชนไทยในการรู้เท่าทันภัยไซเบอร์ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากภัย call center ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาในอนาคต เราต้องร่วมมือกันในทุกระดับเพื่อให้เกิดการตระหนักรู้และการป้องกันอย่างแท้จริง พันตำรวจเอกคมสันมีภักดีกล่าวว่า กิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านความปลอดภัยออนไลน์ ให้กับเยาวชนทุกคน เพื่อให้พวกเขาสามารถปกป้องตัวเองจากภัยไซเบอร์ ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัลนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Cyber C.A.T ซึ่งมุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกันปกป้องอนาคตของเยาวชนไทยจากภัย call center และภัยไซเบอร์ที่กำลังขยายตัวในทุกวัน สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน